ห้องหัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริงฉันจะยอมมอบกายพักพิงแต่ไม่อิงนิรันดร์ ใจรักเธอ คิดถึงเธอ เฝ้าครวญหา โอ้ใจ เอ่ยใหญ่ ถึงเธอร่ำไป เมื่อใจรัก มอบกับใครสักคน หมดที่ห้องหัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริงฉันจะยอมมอบกายพักพิงแต่ไม่อิงนิรันดร์ ฉันจะยอมมอบกายพักพิงแต่ไม่อิงนิรันดร์ เพลงเก่าสองเพลงมาฝากกันด้วยนะครับยังไงก็ มาสู่พิธีการสักหนึ่งช่วงนะครับแล้วก็จะเราต่อกันที่สังเกตกันด้วยจ้า
รักกันจน ฟ้าดินแรง เป็นเพียงคำหวาน ทำให้ช่วงฝัน ความรักกันเรื่อยไป ต่อจากวันนี้ จะหยุดได้ไหม และจะรักของฉันไม่มีใคร จะจบลงเมื่อไร ไม่มีใครรู้ว่าจะเจอเมื่อใด แต่ที่รู้ วันนี้รักเธออยากจะทำเวลาที่มีให้งดงามไม่มีใครรู้วันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะเปลี่ยนไปเมื่อใด จะต้องเจ็บ หรือรักมากมาย ใจสองใจจะเดินใจด้วยกัน
สวัสดีครับ กราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผม ขออำนวยทวยเทพทั่วท้องฟ้า ร่วมของ มาลัยรักจากสวรรค์ ให้บ่าวสาว ครองคู่อยู่ยืนนาน เนื่องในวันวิวาห์พารื่นรมสวัสดีครับกราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมสวัสดี ประธานในพิธีวันนี้นะครับ พลตำรวจเอกวันชัยชูจิตนะครับ ออกพันตำรวจเอก วันชัยชูจิตกับประธานไปครับผม ผู้กำกับสภ.ชัยโยอ่างทองครับผมกลับไปท่านนะครับ และก็อีกท่านหนึ่งก็คือ นายธพัฒน์นากร เกตกนกครับประธานสภาองค์การบริหารส่วน ตำบลบางไผ่ครับผม และจะลืมเสียไม่ได้พ่อแม่บ่าวสาวนะครับ คือ คุณพ่อสนองกำหนดนะครับและ คุณแม่ทองใบวิทยา คุณพ่อภาคิน และคุณแม่อนัญญา พงษ์ภูริครับผมและลืมเสียไม่ได้ขาดเสียไม่ได้คือบรรดาท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมกันเป็นเกียรติและเป็นสักขีพยานในงานแต่งงานวันนี้นะครับ ช่วงเวลาที่เรารอคอยก็ เข้ามาถึงแล้วนะครับผมลุ้นกันนิดหนึ่งครับผมลุ้นกันนิดหนึ่งเป็นยังไงบ้างครับตื่นเต้นไหมครับ ผมจะขอเปิดตัวคู่บ่าวสาว ช่วงเวลาต่อไปนี้เวลาที่ทุกท่านรอคอยก็มาถึงนะครับผม ขอเปิดตัวคู่บ่าวสาวนะครับ นางสาวอังคณา กำหนดน้องดุ๊กดิ๊กของเรานะครับ และนายเอกธนชาติพงษ์ภูดิตน้องป่านครับผม สุดหล่อสุดสวยของเราในวันนี้นะครับ เชิญพบกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับเชิญบนเวทีนะครับผม ขอดนตรีหน่อยครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็เป็นลูกหลานพวกเรานะครับ และ เป็นที่รู้จักรักใคร่ของเพื่อน เพื่อนทุกท่านนะครับผม กำลังมาครับกำลังมาเดินมาในเดินแบบครับผม ช่วยขอเสียงหน่อยครับขอเสียงหน่อยครับ วันนี้ถ้าหากพิธีกร ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบประทานอภัยนะครับผม ขอสวรรค์จงเป็นพยานในความรักในครั้งนี้นะครับผม ขอให้คู่บ่าวสาวจงมีแต่ความสุขความเจริญของชีวิตคู่ ยั่งยืนนาน นานตราบนานเท่านานนะครับผม ทั้งคู่ ได้พบรักกันมา พอสมควรนะครับจนได้เกิดเป็นวันนี้นะครับผมกราบเรียนเชิญบนเวทีเลยนะครับผมเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ ตอนนี้เจ้าสาวกำลังขึ้นเวทีมาแล้วนะครับ เชิญเลยครับผม เอาขอเสียงปรบมือให้เจ้าสาวเจ้าบ่าวอีกทีหนึ่งครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ตอนนี้ผู้ขึ้นสู่เวทีเลยนะครับผม เป็นยังไงครับเจ้าสาวน่ารักทั้งคู่เลยเนาะ ลำดับต่อไปผมก็ เชิญพ่อแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวขึ้นบนเวทีนะครับ คุณ พ่อสนองกำหนดนะฮะ แล้วก็คุณแม่ทองใบวิทยานะครับคุณพ่อเดี่ยวพากินและคุณแม่อนัญญา อ๋อ คุณแม่อนัญญานะครับผม อนัญญาพงษ์ภูดิตนะครับผมคุณแม่เจ้าบ่าวนะครับ ครับ รอสักครู่นะครับผม ขอบคุณตากล้องนะครับเชิญคุณแม่ครับผมขึ้นตรงนี้นะ ครับผมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องกราบประทานอภัยนะครับ ก็ กว่าจะถึงวันนี้ก็ ใช้เวลา ดูใจกันมานานจนวันนี้เป็นวันที่ลงเอยไปด้วยดีแล้วนะครับผม เอาตัวแทนนะ เชิญครับคุณพ่อคุณแม่ครับ คุณแม่ไหวไหมครับคุณแม่เจ้าสาว เชิญคุณพ่อเจ้าบ่าว คุณแม่เจ้าบ่าว อันนี้ครบไหม ขอตัวแทนก็ได้ถ้าแม่ไม่ไหวเอาแม่ไหวแม่ไหวมาแม่มาเร็ว ครับผม ขอบคุณนะครับมีคนช่วยประโยชน์มาด้วยนะโอ้วันนี้วันแห่งชื่นสุขใจนะครับคุณแม่ยังไงคุณแม่ก็ต้องสู้เลยนะขอเสียงปรบมือให้คุณแม่หน่อยนะครับ สร้างกันตายได้น้อย ขอบคุณทุกเสียงปรบมือนะครับผม